Test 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 ทดสอบทดสอบทดสอบเสียงทดสอบเสียงโลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์โลทดสอบทดสอบทดสอบ สวัสดีครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับศรัทธา Channel ครับผม ครับจากคลิปที่แล้วก็เป็นสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ มาดูคลิปนี้นะครับเป็น พิมพ์นิยมนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมบางคลานครับผม พระเก็บมา หลายปีนะครับพระองค์นี้ครับแต่ก็ต้อง ขอออกตัวไปก่อนว่าพระองค์นี้เจ้าของเดิมนะครับเป็นคนทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็น คนที่รู้จักกับผมนี่แหละทางจังหวัดเชียงใหม่ ได้ล้างแล้วครับ <laughs> ล้างทำความสะอาด โอ้ผมเสียดายอยู่ครับเนี่ย เสียดายถ้าไม่ล้างนี่สวยนะครับพระองค์นี้ครับ เนื้อหา จัดจ้านในกระแสโลหะ เป็นธรรมชาติดีนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าล้างก็ ล้างแต่คราบใครคราบฝุ่นออกเท่านั้นเองนะครับอย่างอื่น ผิวธรรมชาติผิวเดิมๆก็ไม่ไม่หลุดล่อนออกไปนะครับยังเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง ครับเป็น พระ หลวงพ่อเงินพิมพ์บางคลานนะครับพิมพ์นิยมนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมนะครับผม เนี่ยครับ พิมพ์ทรงสวยงามเป็นพิมพ์สี่ชายนะครับเป็นพิมพ์สี่ชาย พิมพ์สี่ชาย นิ้ว นิ้วโป้ไม่ไม่ไม่จดนะครับ เป็นพิมพ์นิ้วนิ้วโป้ไม่ไม่ไม่ชิดกันไม่ไม่จดกันนะครับเนี่ย พิมพ์บางท่านก็เรียกว่าพิมพ์อะไรล่ะ ก็แล้วแต่จะเรียกครับเรียกตามกระตามกระแสของ บรรดาผู้รู้หรือว่าบรรดาเซียนทั้งหลายนะครับผม แต่ส่วนตัวผมว่า ขึ้นอยู่กับบล็อกครับขึ้นอยู่กับ ท่านที่แกะบล็อกมานะครับคนที่ออกแบบบล็อกมานะครับ แต่เซียนก็มา หลังพักหลังๆมาก็มา เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยแหละครับ <laughs> เปลี่ยนชื่อเป็นพิมพ์นั้นพิมพ์นี้ไปเรื่อยนะครับผม ดูอย่างนี้ก็ พิมพ์ทรงถูกต้องนะครับพิมพ์ ทรงถูกต้องอ พิมพ์นิยมบางคลาน ด้านข้าง ด้านข้างด้านข้างคล้ายๆกับพระสังกัจจายนะครับ พระสังกัจจายดูดู ดูเสียนของท่านครับ เสียนนี่โอ้โห เหมือนพระสังกัจจายเลยผมว่า ผม พิมพ์ทรงน่ารักดีนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังสวยงาม ขอบข้างมีการตัดแต่งนะครับ ตัดแต่งความเรียบร้อยมีการตะไบนะครับตะไบเก็บ ตะเข็บนะครับที่ปิ้นออกมา ใต้ฐานก็ เป็นการตะไบนะครับเป็นการตะไบตัดแต่งนะครับตัดแต่งตัดเก็บ ความเรียบร้อยนะครับสมัยก่อนเมื่อก่อนนะครับสมัยเมื่อก่อน ช่างจะทำความเรียบร้อยทำการตกแต่งนะครับ โดยใช้ตะไบนะครับผม ตะไบก็ เป็นไม่ไม่หยาบนะครับตะไบไม่ค่อยหยาบเท่าไหร่นะครับพี่น้อง ตะไบไม่ค่อยหยาบเท่าไหร่ ดูเหนือในนะครับ ดูนะครับรอยล้างเห็นชัดนะครับเนี่ย เจ้าของเดิมล้างมานะครับ เจ้าของเก่าล้างมาถ้าไม่ล้างก็ จะสวยกว่านี้นะครับแต่อย่างนี้ก็ไม่ไม่ไม่น่า ก็ไม่น่าเกลียดหรอกครับไม่ไม่ใช่ไม่น่าเกลียดหมายความว่า ก็ไม่ ก็ยังสวยอยู่นะครับผมสำหรับตัวผมนะครับก็ยังสวยแบบธรรมชาติ ถึงจะล้างออกไปก็ล้างออกเฉพาะคราบไคลหรือว่าฝุ่นที่เกาะตามองค์ท่านนะครับตามองค์พระนะครับผม ดูกระแสโลหะนะครับ ดูตาทั้งสองข้างครับตาทั้งสองข้างลึกลงไปนะครับ ตาด้านขวาองค์พระหรือว่าซ้ายมือเรามีเม็ดติ่ง เนื้อเกิน งอกขึ้นมาเห็นไหมครับ คล้ายๆ กับติ่งนะครับ นี่ก็เกิดจาก การที่เราเทครับอตอนเทนะครับตอนทำพิธีเทก็ จะมีกระแสโลหะที่ไหลมาแบบ ไม่ค่อยจะ ผสมกัน แบบไม่ค่อยจะอิ่มตัวพูดง่ายเลยละครับ แล้วก็เกิดตามธรรมชาติเป็นเรื่องธรรมดานะครับของการเทหล่อ หล่อโบราณก็อย่างนี้เลยครับพี่น้อง เป็นสี่ชายนะครับเป็นพิมพ์นิยมสี่ชาย เห็นไหมครับ ซอกคอนี่จะลึกนะครับซอกคอองค์พระจะลึก ดูคางจะบิดมาทางขวาหน่อยนึงนะครับทางขวาหรือว่า ทางซ้ายมือเรานะครับ เหมือนกับท่านยิ้มนะครับเนี่ย เหมือนกับท่านอมยิ้ม <laughs> สวยงามครับผมดูแล้วผมชอบมากเลยครับตรงนี้ผมว่าคล้ายๆกับ เหมือนพระสังกัจจายนะครับดูเป็นคล้ายๆพระสังกัจจายดูสวยงาม คมนะครับคมชัดลึก ตามที่เซียนท่านหลายท่านนะครับ ชอบพูดมากเลยครับคมชัดลึก <laughs> แต่ก็คมชัดลึกจริงๆนะครับผม คมชัดลึกจริงๆนะครับดูครับ ดูการเทหล่อโบราณนะครับผม ใต้ สังฆาติเห็นไหมครับล่อง ซอกแขนท่านนะครับ จะเกิดการงอกหรือว่า อะไรล่ะเขาเรียกตอนเทเทหล่อนะครับเทในเบ้าหล่ออันนี้เป็นหล่อช่อนะครับ หล่อช่อชนวนนะครับหล่อช่อชนวนไม่เหมือนกับ พิมพ์ขี้ตานะครับพิมพ์ขี้ตา ไม่ได้หล่อช่อนะครับอันนั้นเท อ่าครับเทเรียกอะไรเรียก เทลงเบ้าใช่ไหมครับเบ้าหล่อทีละองค์นะครับ อันนี้หล่อช่อชนวนนะครับผม แต่กระแสโลหะไหมครับ ตอนที่ทำพิธี อันนี้ผมสันนิษฐานนะครับ <coughs> อาจจะมีมวลสารหลายๆอย่างนะครับ อาจจะมีมวลสารหลายๆอย่างมาผสมกัน แต่ที่แน่คือหลายๆครูบาอาจารย์บอกว่า พระหล่อโบราณส่วนมากจะจะผสมเหล็กน้ำพีเหล็กน้ำพีนะครับ เหล็กน้ำพีที่ดังมาจาก บ่อบ่อใหญ่ก็คือจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ บ่อใหญ่ก็เป็นจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นแหล่งกำเนิดของเหล็กน้ำพีนะครับ มาผสมในองค์พระ องค์พระไม่ไม่ใช่เฉพาะพระหลวงพ่อเงินนะครับ พระหล่อโบราณแทบทุกเกจินะครับจะ ผสมเหล็กน้ำพีนะครับแร่เหล็กน้ำพีนะครับผมเพราะว่าจะเป็นมวลสารสำคัญนะครับมวลสารหลักสำคัญ เพื่อเกิดพุทธานุภาพและพุทธคุณสูงก็คือเหล็กน้ำพีที่เกิดจากธรรมชาตินะครับผม แร่ทนสิทธิ์แล้วก็มีหลายอย่างครับมี กระแสเงิน มีเงินแล้วก็มีทองคำนะครับ ทองคำมีสังกะสีบางองค์ก็มีเงินพดด้วงผสมมาด้วยนะครับ แร่เหล็กต่างๆนะครับมาผสมในองค์ องค์พระ เทหล่อลงไปเกิด หลายหลายหลายสิบปีผ่านไปพระนี้เป็นร้อยปีนะครับเนี่ย หลวงพ่อเงินบางคลานเป็นอายุเป็นร้อยร้อยปีนะครับเนี่ยร้อยปีแล้วนะครับ ดูดิครับกระแสโลหะโทนสีจะไม่เท่ากันไม่เสมอกันนะครับไม่เหมือนกับ พระที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ ถึงจะล้างออกก็ดูดูเก่านะครับยังยังคงเหลือความเก่าไว้นะครับให้ดูอยู่นะครับ เห็นไหมครับโทนสีน้ำตาลเป็นโทนสีน้ำตาลโทนสีแดง ก็จะเป็นโทนสีแดงนะครับโทนสีทองก็จะเป็นโทนสีทองอยู่นะครับ โทนสีจะไม่เสมอกันไม่เท่ากัน ไปทั้งหมดนะครับ นี่ก็คือหลักวิธีดูนะครับตามที่ครูครูบาอาจารย์นะครับได้ พูดง่ายๆว่า ได้สั่งสอน <laughs> ได้อบรมสั่งสอนหรือว่าได้ ศึกษานะครับได้ศึกษาเรียนรู้มาจากครูบาอาจารย์หลายท่านนะครับว่า ดูโลหะดูไม่ยากครับเราก็ไปหาโลหะเก่าๆอย่างหลายๆครูบาอาจารย์ได้บอกนะครับ ไปหาโลหะที่เก่าถึงอายุมาเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบ ครับเหมือนกับเราดูพระสมเด็จเราก็ไปหา หอย ถ้าเป็นปูนเปลือกหอยก็ไปหาหอย นั่นแหละหอยสังเก่าๆมาเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบพิจารณาดูนะครับ ว่า สมควรไหมเก่าถึงอายุไหมนะครับพิจารณาดูไม่ใช่ว่าเราจะไปวิ่งตาม เซียนว่าว่ากันว่าอย่างนั้นนะครับ ดูที่ ขอบข้างดูด้านข้างนะครับ อันนี้หล่อหล่อช่อนะครับหล่อช่อไม่ไม่ใช่ พิมพ์ประกบนะครับจะไม่มีตะเข็บนะครับพิมพ์นิยมไม่มีตะเข็บนะครับพี่น้อง ด้านข้าง นี่ครับด้านหลัง อยู่กีวันคว่ำ บรรดาเซียนเรียกกีวันคว่ำมาอย่างนั้นนะ <laughs> แล้วแต่จะเรียกนะครับผม ดูกีวันเส้นเส้นที่สามนะครับเนี่ย ดูเส้นที่สามก็จะชิดกับเส้นที่สองเห็นไหมครับ จะวิ่งไปหาเส้นที่สองครับจะไม่ จะไม่วิ่งขึ้นบนนะครับบนสุดนะครับ จะไม่วิ่งไปชน ชิดกับสังฆาตินะ จะชนกับเส้นที่สองนะครับผม นี่ครับคือเอกลักษณ์ของพิมพ์นิยม นะครับผม เสียนท่าน เสียนจะแหงนงอย แต่ละองค์ไม่ไม่เหมือนกันนะครับพี่น้อง แต่ละองค์ไม่เหมือนกันนะครับ ดูขอบข้าง นะครับเป็นรอยตะไบตะไบตกแต่งนะครับเก็บความ เนื้อเกินพูดง่ายๆว่าเก็บเนื้อเกินนะครับที่ ตอนเทนี่เนื้อเกินเนื้อปิ้นออกมาก็เก็บแต่งธรรมดานะครับ ช่างก็จะได้เก็บแต่งธรรมดา พอมาตกถึงยุคเราก็ จะแปลเป็น ชื่อโน้นชื่อนี้ไป <laughs> แล้วแต่จะเรียกนะครับ แก่งแต่งตะไบนะครับแต่งขอบข้าง อของ ตอนเทนะครับ เทหล่อช่อชนวนนะครับก็ต้องมี โลหะวิ่งเกินไป ก็ต้องเป็นเรื่องเออก็ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับของ เทหล่อโบราณนะครับพี่น้อง อ่าไหมครับ ฐานสวยงามนะครับเป็น เนื้อเกินปิ้นออกมาไหมครับปิ้นออกมาครับตาม ขอบข้างครับด้านบนขอบข้าง แล้วก็พับกับพับเก็บพับเก็บไป ที่เก่านะครับ ครับหล่อช่อชนวน ตะไบก็ไม่ไม่ ไม่หยาบเท่าไหร่นะครับ ตะไบร่องก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ ผมว่าไม่ไม่เกี่ยวกันนะครับกับ ถ้าร่องลึกจะจะตีแท้ร่องร่องไม่ลึกจะตีเกผมไม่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 สำคัญนะครับผมว่าไม่ไม่ขึ้นอยู่กับลึกไม่ลึกลึกหรือตื้นนะครับ เพราะว่าน้ำหนักของมือแต่ละช่างไม่เหมือนกันนะครับพี่น้องลอง จินตนาการดูนะครับ ไม่มีใครเกิดทันหรอกครับแต่ลองจินตนาการดู ว่ามันเป็นจริงไหมนะครับ นะครับ ธรรมชาติสวยงาม หลายๆท่านก็คงดูมาหลายๆช่องนะครับ ดูจนเบื่อนะครับพี่น้อง ไม่รู้จะดูช่องไหนไม่รู้จะ ไม่รู้จะเชื่อใครนะครับ ผมว่าเชื่อตัวเองดีที่สุดครับแล้วก็มาพิจารณาดูว่า หลักความเป็นจริงมันมันน่าจะเป็นไปได้ไหมนะครับ ธรรมชาติเป็นอย่างไรนะครับพิจารณาดูไหมครับ พิจารณาดูนะครับไม่ใช่ว่าจะวิ่งไปตามกระแสนะครับ บางท่านก็ยังยังไปติดกระแสอยู่นะครับ ไปติดกระแสตาม เซียนหรือว่าตาม ผู้รู้ที่มีอายุ เก่าแก่บางท่านก็ <laughs> ข้อมูลผิดๆก็มีนะครับบางท่านก็ น่าเชื่อถือได้นะครับอันนี้ผมพูดจาก ใจจริงนะครับ ครูบาอาจารย์ก็ยังบอกบอกมาเลยครับว่า อย่าไปวิ่งตามกระแสนะครับอย่าวิ่งตามแสตามเซียนเซียนบางท่านแม้จะอายุ แม้จะอายุ แก่แล้วหรือว่าอายุมากแล้วก็ ข้อมูลยังเท็จก็มีนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องจริงก็มีนะครับยังยังมาตีแผ่ให้พี่ๆน้องๆได้ ได้เสพหรือว่าได้บริโภคอยู่ <laughs> ผิดผิด <laughs> หลงทางอยู่พูดง่ายๆเลยหลงทางนะครับผม เราก็ดูเอานะครับว่า หลักความเป็นจริงแล้วเป็นยังไงนะครับว่าเป็นพระ พิมพ์ถูกต้องไหมหรือว่าธรรมชาติเป็นอย่างไรนะครับ ลักษณะธรรมชาติเป็นอย่างไร ต้องไปศึกษากับ ท่านผู้รู้จริงๆนะครับของของสายสายนั้นนะครับ ของสายสายนั้นแล้วก็ไปศึกษากับ คนที่เชื่อถือได้นะครับคนที่เชื่อถือได้ เชื่อถือได้ว่าหลักความเป็นจริงของพระแต่ละรุ่น โอ้ไม่ใช่แต่ละรุ่นพระแต่ละ สำนักหรือว่าแต่ละเกจินี้เป็นอย่างไรนะครับไปศึกษาดูนะครับผมว่าก็ดูมาหลายๆช่อง ดูจนเบื่อแล้วครับผมว่าผู้ผู้ดูนี่ดูจนเบื่อนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเชื่อช่องไหน อันที่ลงให้ให้ให้ดูนี่ไม่ใช่ว่าอยากให้เชื่อ ช่องของผมอย่างเดียวนะครับผมก็ศึกษาเหมือนกันนะครับพี่น้อง ขนาดผมพูดยังติดติดขัดขัดเลยพูดไม่เป็นพูดไม่คล่อง <laughs> เพราะว่าเป็นคนอีสานนะครับขอออกตัวไว้ก่อน นะครับเป็นคนจังหวัด ขอนแก่นนะครับพี่น้อง บ้านเกิดก็อยู่หนองบัวลำพูแหละนะครับ ก็พูดไทยไม่ค่อยชัด พูดไทยไม่ค่อยแข็งแรงว่างั้น <laughs> ว่า ว่างั้นเลยครับ เอามาลงให้พี่เพื่อนได้ศึกษานะครับผม ศึกษาได้ ดูคลายเครียดคลายเหงาหรือว่าได้ติดตามช่องพูดง่ายๆว่าได้ติดตามช่องของ น้องใหม่ในวงการนะครับศรัทธา Channel นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ ศึกษามีคลิปอะไรก็ มาลงให้พี่ๆเพื่อนให้ดูคลายเหงาคลายเซ็งไปนะครับ ช่วงบรรยากาศหน้าหนาวนี่นะครับผม ท่านใดถ้าท่านใด จะคอมเมนต์มาพูดคุยก็ คอมเมนต์มาพูดคุยก็ได้นะครับครับ ทางไลน์ก็มีนะครับหรือว่าทางเบอร์โทรก็มี ถ้าสนใจอยากเช่าหาบูชาองค์ไหนก็ติดต่อมาได้นะครับผม ที่ลงให้ดูนี่บางองค์ผมผมผมไม่ปล่อยให้เช่านะครับ บางองค์ผมก็ปล่อยนะครับผมเพราะว่าลงให้ดูก็เพื่อ นี่แหละครับอยากให้พี่ๆเพื่อนได้กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งนะครับ รับชมรับฟังกันไปนะครับเพื่อช่องของเราจะได้ มี subscribe หรือว่ามีคนติดตามเยอะนะครับก็ขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนนะครับ เป็นอย่างมากครับผมยังไงก็ขอหยุดคลิปไว้ก่อนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอ ปีใหม่จะถึงนี้ปีหกหกก็ขอให้ พี่ๆเพื่อนนะครับ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับจงมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง เงินทองไหลมาเทมานะครับ เหมือนกับหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงินกัน ในคลิปนี้แหละครับที่ลงให้พี่เพื่อนได้ดูนะครับผม เข้ากับบรรยากาศจะถึงปีใหม่นี้ก็ขอให้ รับเงินนะครับรับเงินรับทองหลั่งไหลเทมา ทุกช่องทางนะครับให้พี่เพื่อนได้ อิ่มหนำสำราญกับเงินก้อนใหญ่นะครับผมขอหยุดคลิปไว้ก่อนครับสวัสดีครับ